คุยเพิ่นอยู่ก่อนเพิ่นฟังอยู่
เก็บเหลือเก็บปลานิล
ให้เพิ่นหารือกัน
นี่เพิ่นนี่เก็บปลานิ่นเบอร์สามนี่เก็บปลานิ่นดี
อืม
เออบางอีหลี บ่มีเลย
มีอยู่แต่มันอยู่นี่ละในบริเวณนี้นะนี่พังนี่ละ
มันขี้เล่น
บ้านโคกนำบ่
ขี้เล่นมันหลาย
พอดีเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้สารวัตรเพิ่นมาเก็บอยู่มื้อนี้
พอมิ้นยับมาอีกจังน้อยพ่อ
เป็นเป็นบ่ายซะเป็นหยัง
ยับมาอีกจังน้อย
เป็น
ตายตัวนี้
เออเออเออ
มันมันพ่อโตแต่แฮ
เป็นบ่ายก่อนเด้อ
นี่หมอนี่หมอนพอเขาโตเลย
โอ
แฮเรื่องมั้น
ย
เฮ้อเฮ้อเฮ้อมัน
แต่หลายคนอยู่ที่ว่าท่านเห็น
ใหญ่แห้งพี่น้อง
แม่นครับนั่นล่ะก็สิหารือกันกับมัน มันบางแห้ง
อีหยังของป้ามันคือจัง
ถอน
นี่หรือที่ท่านเบิ่งอยู่นำกัน
ขอขอเพิ่นถอนขึ้นเนี่ย
เออขอเพิ่นแนวเพิ่นได้แบ่งกันมัน
ปลาหน่อยมันบ่มีเลยนี่เห็นบ่นี่
มันหน่อยแห้ง
ขอเพิ่นถอนคืนแหน่
เออมันปลาตะเพียน
ผู้บ่ทันได้ก็มีอยู่นะก็จะว่า
โอ้ท่านใดพอโตเลย
บ่ได้พอโตก็มีท่าน
เออ
เออแม่นบ่
ปวมปอม
พ่อยับมาอีกพ่อนี่ พ่อเมียน ยับมาพี่อีกจังหน่อย
เพิ่มไม่มีก็ได้เพิ่มไม่จะน้อยก็ได้
โอ้ได้ตัวหนึ่งนี่คุ้มเลยเนาะนี่เนาะผู้นี้
มันมีแต่ขยะแหม่อยู่นั่น
ได้ผู้เดียวเด้ ปลารุ่นนี้ปีผมได้พุ่นละ
เออ ว่า
ขยะมันหลายยับมาโลดเพิ่นบ่ว่าดอก
ปีนั้นผมได้สิบแปดโลปีนี้ก็ประมาณยี่สิบห้า
ว่า
แมนแมนที่เขาได้ขึ้นหกโตน่ะ
อ๋อปีอ๋อมันมันยังหลุดหลุดมาแต่พุ่นเนาะ
สามโต
ว่า
ถ้าบอกเขาถ้าบอกเขาบ่มาถ้าเขาบ่มาแท่งเอาเด้
อ๋อ จังไดคือว่ามาแท่งเอาเป็นแนวไหนมาแท่งแบบใด
อย่ามันนอกน้ำนอกหยังขึ้นฟังหนาฝนจังซี่นะอย่าเขาแท่งเอามันมานอกน้ำนอกหยัง
โอ้บ้านนี้เขาก็มาจับเอาบ่ ว่า อ่าฝนมันลอยขึ้นน้องน้ำเขามาเอาเขามาลอยเอาบ่
แม่นครับ ย่านแม่นเขาแท่งเอาผู้ข้างฟังทางหยัง
สมวกแท่งเลยบ่
แท่งอยู่ครับ
ว่า
เป็นย่านจังซี่ นี่ล่ะใส่มันใส่นี่ล่ะ บ่ผมไปลง
คือลงลงมาเลยตัวเดียว